สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดโบว์ แวนด้าเคลื่อนไหวหลังโดนดราม่าไม่พาน้องมะลิไปร่วมงานแต่งน้องชายปอทฤษฎี ต้องบอกเลยว่ายิ่งโตก็ยิ่งฉายแววความสวยสำหรับน้องมะลิลูกสาวของอดีตพระเอกหนุ่มผู้ล่วงลับปอทฤษฎีสหวงศ์และภรรยาโบว์ แวนด้าสหวงศ์ที่ได้เสียชีวิตลงด้วยอาการป่วยไข้เลือดออกเมื่อช่วงปลายปี 2558 แต่ต้องบอกเลยว่าถึงแม้ทางด้านหนุ่มปอจะเสียชีวิตไปแล้วแต่ทางด้านแม่โบและน้องมะลิเองก็ยังคงไปมาหาสู่ครอบครัวหนุ่มปอเช่นเดิมและดูเหมือนว่าจะเกิดดราม่าขึ้นเบาๆเมื่อทางอาบิวน้องชายแท้ๆของหนุ่มปอได้เข้าพิธีแต่งงานกับแฟนสาวไปเมื่อ 9 พฤศจิกายน 2563 แต่กลับไม่มีภาพของแม่โบและน้องมะลิไปร่วมแสดงความยินดีแต่อย่างใดจนทำเอาทางด้านชาวเน็ตแห่เข้ามาถามว่าแม่โบและน้องมะลิไปไหนไม่ได้ไปร่วมงานหรอภายหลังจากที่มีชาวเน็ตเข้าไปถามจำนวนมากงานนี้ทางด้านอินสตาแกรมแฟนคลับของน้องมะลิและแม่โบเลยได้ออกมาตอบว่าแม่โบติดงานเลยไม่ได้ไปร่วมงานแต่ความสัมพันธ์ของทั้งสองครอบครัวนั้นยังคงแน่นแฟ้นเหมือนเดิมแน่นอนจ้าล่าสุดทางด้านสาวโบก็ได้ออกมาเคลื่อนไหวด้วยการโพสต์รูปคู่กับคุณย่าซึ่งเป็นคุณแม่ของปอทฤษฎีที่ได้มาหาที่บ้านหลังน้องมะลิและสาวโบไม่ได้ไปร่วมงานแต่งอาปิวพร้อมกับระบุแคปชั่นว่าไม่ได้เจอกันนานน่าจะติดกันประมาณนี้รูปนี้ฝาแฝดมาก ท่านผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจาก T-News ขอบคุณครับ